สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชนิตาจงไกรจักร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสอง ข่าวสารนวมินทร์วันนี้ พิธีวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารและคณะครูของโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณ ได้เข้าร่วมพิธีวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมเปรม หนึ่งร้อย ปี มหาวชิราวุธ โรงเรียนมหาวชิราวุธ จังหวัดสงขลา ครูดี ศิษย์มีอนาคต พลังครู คือหัวใจของการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษาครั้งที่ หกสิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระลึกถึงพระคุณครู กลับไปคารวะครู โดยได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา คือ นายเจษฎาจิตรัตน์ มาเป็นประธานในพิธี ได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน สิบ รูป มายังมณฑลพิธี ประธานในพิธีจุดธูปเทียนและกราบพระ ณ โต๊ะหมู่บูชา ประธานในพิธีถวายเรื่องไทยธรรมแก่พระสงฆ์ จากนั้นพระสงฆ์ประพรมน้ำพุทธมนต์ให้กับประธานในพิธี และครูที่เข้าร่วมในพิธี ผู้เข้าร่วมในพิธียืนกล่าวคำไหว้ครูปาเจรา ปฏิญาณตน และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันค่ะ ต่อมาประธานในพิธีได้มีการมอบรางวัลให้กับคุณครูคนเก่งภายในจังหวัดสงขลา โดยครูจากโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณ ได้รับรางวัลในงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือ ครูโชติมาแก้วอิน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ด้านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ไอ เอฟ ที อี ณ หอประชุมเปรม หนึ่งร้อย ปี มหาวชิราวุธ โรงเรียนมหาวชิราวุธค่ะ พิธีวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงพระคุณของครูอาจารย์ และส่งเสริมความสามัคคีระหว่างครูค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในข่าวนวมินทร์ครั้งต่อไป ทางช่องทางแห่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เราเถิดองค์ทรงชัยจงรักจอมไทยถวายชีวิต นวมินทร์เรานี้ทั้งกายใจพลีพระเกียรติยืนยง ด้วยองค์พระภูมินทร์ชินะวมินทวินดำรง การเดชะประสงค์น้ำใจพระองค์ทรงพระผู้บานเรา